ผู้เรียกร้อง ประกาศตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย พรรคการเมืองแรก ถูกศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่า ล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขและเซาะกร่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ จับตามองให้ดีนะครับ ใครที่เป็นพรรคการเมืองใคร ที่ประกาศตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย พรรคการเมืองเหล่านั้นนักการเมืองเหล่านั้นเป็นกบฏในราชอาณาจักรร่วมกันนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ คงจะเป็นเรื่องของ พรรคนะครับอย่างก้าวไกลกำลังวงแตก หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับว่าทำการยุบพรรค ยังไม่เกิดขึ้นก็ตาม
ทีมข่าวการเมืองเกินครึ่งประเทศตอนนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เพราะว่ามี บรรดาผู้นำทางการเมืองนะครับมาที่เชียงใหม่กันหมดเลยนะฮะ มีแล้วก็จะมีภารกิจประชุมครม.สัญจรด้วยนะครับซึ่งจะมีในวันจันทร์นะครับ
ผมคิดว่าช่วงเวลานี้มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่มาเปรียบเทียบกันเนาะก็เราเอาปัญหาของประชาชนมาเป็นที่ตั้ง แล้ว ข้อมูลมันก็เห็นชัดกันอยู่ว่าปีนี้หนักแล้วก็หนักที่สุดในโลกอยู่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นก็เราก็มาทำงานในฐานะฝ่ายค้านเป็นสสมีหน้าที่ ผู้แทนราษฎรก็ต้องเป็นผู้แทนราษฎรก็ต้องพูดแทนราษฎรได้ถ้าจะพูดได้มันก็ต้องเห็นกับตา
ไม่ได้เป็นการพลังมวลชนอะไร
ว่าไม่นะคน อ๋อไม่ได้มีเกี่ยวกับพลังมวลชนครับ
ก็คือวันนี้มาก็คือเมื่อวานนี้คนที่อ่าคุณทักษิณให้สัมภาษณ์ว่าเชียงใหม่ยังคงเหมือนเดิม มันก็มีนัยยะทางการเมืองว่าเรื่องของทางด้านการเมืองพื้นที่ของพลังของพรรคเพื่อไทยยังคงเหมือนเดิม การที่คุณพิธามาในครั้งนี้คือไม่ได้เป็นการว่าพลังว่ามวลชนเนี่ยที่เปลี่ยนใจมาอยู่ก้าวไกล
อ๋อ
มากกว่าหรือเปล่าคะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการวัดวัดพลังเลยครับคือมันจะมาเปรียบเทียบอะไรนี่มันมันไม่ใช่เวลาที่จะมานั่งคิดอะไรกันแบบนั้นเลยเวลาคิดก็คือว่าเราจะแก้ไขปัญหาให้ประชาชนให้เร็วที่สุดได้ยังไงแล้วก็ถอดบทเรียนได้ยังไงเพื่อ
สินต้องการไปทวงคืนพื้นที่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็คงต้องไปดูผมคิดว่าคงต้องดูรายละเอียดมากกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่ถ้ามองก็คือผมก็คิดว่าคุณทักษิณคงอยากกลับบ้านหรือเปล่า คุณทักษิณเองก็เป็นคนเชียงใหม่นะครับก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าอยากจะเดินทางกลับบ้านอะไรต่างๆแต่สิ่งที่เราต้องมองไปกว่านั้นเนี่ยตกลงแล้วเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่มันคาใจสังคมก็คือเรื่องสุขภาพ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องยอมรับนะครับว่ากรณีของคุณทักษิณเนี่ยนะครับเราได้รับข้อมูลมาโดยตลอดนะครับจากทางรัฐบาลว่าคุณทักษิณเนี่ยสุขภาพแย่มากนะครับ แล้วอยู่ๆมันผ่านไปไม่กี่วันนะครับคุณทักษิณก็สามารถที่จะเดินทางออกจากโรงพยาบาลได้นะครับอยู่ๆก็หลังหลังจากไปอยู่ที่บ้านที่กรุงเทพเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเดินทางไปที่เชียงใหม่ได้ ผมก็คิดว่ามันก็ทำให้ มันเกิดความคาใจนะครับว่าตกลงรัฐบาลหลอกเราหรือเปล่า นะครับถ้ารัฐบาลหลอกเราถ้ารัฐบาลไม่ตรงไปตรงมากับประชาชนนะครับผมคิดว่ารัฐบาลนี้ก็เป็นรัฐบาลที่ใช้ไม่ได้ เท่านั้นเอง ดังนั้น
เมื่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับทำการวินิจฉัย เรื่องของการยุบพรรคที่ยังไม่เกิดขึ้น นะครับ ปรากฏว่าให้หยุดการกระทำเพราะล้มล้างการปกครองและเซาะกร่อนระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ก้าวไกลไม่ยอมรับ นะครับตอนนี้มีการไปยื่น เพื่อทำการแก้ไขรัฐธรรมนูญในนั้นก็รวมถึงการยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญก่อนที่จะมีการยุบ พรรคก้าวไกลนะครับที่สำคัญก็มีการเตรียมที่จะออกกฎหมายนิรโทษกรรมแบบสุดซอย นะครับเพื่อที่จะให้รอดพ้น การกระทำความผิดที่เกิดขึ้นก็ไล่ไล่กันมาไล่เกมไล่มาเรื่อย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 ตอนนี้ ในระหว่างนี้ปรากฏว่า มีรายงาน นะฮะว่านักการเมืองที่อยู่ฝั่งก้าวไกลหนีไปหาทั้งลุงป้อม หนีไปหาทั้งอนุทิน ตอนนี้กลยุทธ์ของก้าวไกลนะที่คนวางแผนก็หนีไม่พ้นปิยบุตรแล้วก็ธนาธรเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ซึ่งตั้งอยู่ในบริษัทเขานี่ นะครับ เป็นที่ตั้งเดียวกับพรรคอนาคตใหม่นะก็ปรากฏว่าเขาเดินเกม ยื่น แก้รัฐธรรมนูญเพื่อยุบศาลรัฐธรรมนูญก่อนที่จะมีการยุบพรรคก้าวไกล เขายังวางกลยุทธ์อีกชั้นหนึ่งก็คือว่านิรโทษกรรมแบบสุดซอยทั้งหนึ่งหนึ่งสองคดีต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดคดียิ่งลงยิ่งลักษณ์เนี่ยเอาหมด นะครับคดีชุมนุมของพันธมิตรชุมนุมของกปสนะทั้งพันธมิตรทั้งกปสก็ยินดีด้วย จะร่วมด้วยแต่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องของมาตราหนึ่งสองและเรื่องของการทุจริต รวมไทยสร้างชาติก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง แต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องของทุจริตคอร์รัปชัน นะครับประชาธิปัตย์ก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่คือกำลังไล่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 กันมาเกมขนาดนี้ นะครับประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคือเขาพยายามที่จะ พ้นผิดทั้งเรื่องที่มีการยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญ ก่อนที่จะมีการตัดสินเขาก็ได้แค่หยุด การกระทำในการล้มล้างการปกครอง เขาก็ต้องการให้มีการนิรโทษกรรมนะเพราะพยายามโปรยถั่ว ไปให้ทุกฝ่ายเพื่อไทย ก็มีแผนที่จะให้นิรโทษกรรมมาเกิดขึ้นเพราะมันจะได้เผื่อไปยิ่งลักษณ์และจะได้เผื่อไปทักษิณด้วย นี่คือกลยุทธ์ของแต่ละฝ่ายที่เกิดขึ้นในเวลานี้แต่ ตอนนี้ส้ม ชักมีปัญหา นะครับพอชักมีปัญหาตอนนี้พอคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ได้มีมติอย่างเป็นทางการที่ยุบ พรรคก้าวไกล นะ ก็ปรากฏว่าก็ชัยธวัฒน์ก็บอกว่าถ้ายุบพรรคก้าวไกลจากการล้มล้างการปกครองเนี่ย ก็จะส่งผลทำให้ ไม่เป็นผลดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ก็คู่กับสถาบันพระมหากษัตริย์อีกต่างหากนะโอ้พวกนี้เก่ง ปากดีไม่มีกำลัง นะฮะ แล้วก็บางคนก็ปากพร่อยด้วยนะฮะวอนหาเรื่องรายวัน นะฮะตอนนี้มีคดีที่คงค้าง ที่รอศาลรัฐธรรมนูญพิวินิจฉัยก็เป็นเรื่องของไอ้พวกปากดีบางคนนะไม่รู้ใครบ้างนะไม่มีกำลังสิบราย ซึ่งประกอบไปด้วยนักการเมือง ประกอบไปด้วยนักวิชาการ ประกอบไปด้วยไอ้พวก ไอ โอ ทั้งหลายนักพิธีกรต่างๆเนี่ย ก็รอดูว่าศาลรัฐธรรมนูญจะแจ้งข้อกล่าวหาหรือไม่มาลุ้นกัน นะฮะก็ทราบว่ามีทั้งหมดอย่างน้อยสิบราย นะฮะแล้วก็ล่าสุดก็มีข่าวว่าจะมีอะไรอะนะฮะ นักพูด นะนักเคลื่อนไหว อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยหลายคนนะที่จะโดนไปด้วย ที่ไปโจมตีศาลรัฐธรรมนูญไปให้ของลับศาลรัฐธรรมนูญ นะครับก็จะโดนไปอีกหลายคนนะเดี๋ยวเรามารอดูดูว่าเป็นใครบ้างแต่ประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้ปรากฏว่าก้าวไกลก็ <coughs> วงแตก แห่ไปหาลุงป้อม แห่ไปหาอนุทินคือพรรคอนุทินตอนนี้นะ <laughs> ถูไม่รอดเลย ตอนนี้โดยส่วนใหญ่ก็จะแห่ไปหาลุงป้อม นะ ก็ไม่รู้เสโยจะทราบหรือเปล่านะ ว่าเกมการเมืองรอบนี้เนี่ย มันไม่เหมือนเดิมไปบอกลุงป้อมด้วยเกมการเมืองรอบนี้จะไม่เหมือนเดิมไม่เหมือน การยุบพรรค อนาคตใหม่ ที่แตกปุ๊บก็ไปรวมพรรคนั้นพรรคนี้รอบนี้จะไม่เหมือนเดิม ใครจ่ายตังไปผมก็ไม่รู้นะเสียตังฟรีนะบอกก่อน <laughs> การเมืองมันลึกซึ้งนะ มันสลับซับซ้อนแต่ที่แน่ๆ ก้าวไกลกำลังวงแตกเหมือนผึ้งแตกลังนะพอโดนตี แต่คราวนี้ยุบหรือยังยังไม่ยุบนะใจเย็นนะยังไม่ยุบ พรรคก้าวไกลนะ มติของคณะกรรมการการเลือกตั้งแค่เป็นมติแล้วก็รอยื่นส่งฟ้องคณะกรรมการการเลือกตั้งมีหน้าที่ชง นะฮะส่วนจะตัดสินจริงอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญศาลจะตัดสินยุบก็ได้ ไม่ยุบก็ได้ อยู่ที่การพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญและที่สำคัญศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นศาลไต่สวนนะครับเป็นศาลแรกที่เริ่มต้นตั้งในประเทศไทยตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยยึดหลักมาจากประเทศเยอรมนีมีทั้งหมดเก้าคน นะฮะ รอบนี้เนี่ย ก็รอดูว่าศาลรัฐธรรมนูญจะยุบไหม นะแต่ใจเย็นยังไม่ถึงเวลา แต่ที่มันต้องถึงเวลาก่อนก็คงหนีไม่พ้นเรื่องคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ที่ต้องดำเนินการกับ คณะกรรมการของพรรคการเมือง ดำเนินการกับ สี่สิบสี่ สส ในเรื่องของจริยธรรมอันนี้เป็นเรื่องต้นๆแหละ และเรื่องต้นอันดับหนึ่งเป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยทราบว่ามอบให้กับทางตำรวจสอบสวนกลางเป็นผู้รับผิดชอบต้องแจ้งข้อกล่าวหา กับผู้ที่กระทำความผิด ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการไม่ว่าจะเป็นผู้ลงนามในข้อหากบฏในราชอาณาจักร ซึ่งมีโทษสูงสุดประหารชีวิตต่ำสุดตลอดชีวิตนะฮะซึ่งการแตกออกไปของก้าวไกล นะครับในเวลานี้เป็นเรื่องปกติไหม เจ้าหนูทั้งหลายคงเข้าใจว่าเหตุการณ์นั้นมันจะเหมือนกับปี หกสอง ยี่สิบสี่ ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสอง ในการยุบพรรค อนาคตใหม่ นะครับคิดว่าเหตุการณ์จะเป็นแบบนั้นแตกกันแบบนั้น ผมเรียนหุ้นส่วนให้ทราบว่าเหตุการณ์เหล่านี้ไม่เหมือน กับอดีต เจ้าหนูทั้งหลายมันคิดว่า ยิ่งตียิ่งโต ยุบทันทีเขาก็จะโตขึ้นจากหกล้านเป็นสิบสี่ล้าน เป็นความคิดของ เด็ก ที่อ่อนยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง ที่คิดว่าเอาหลักคิดทฤษฎีเลดการ์ดมา แล้วอ้างเป็น democracy ไอ้พรรคการเมืองนักการเมืองทั้งหลายที่ประกาศตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย วันนี้ คงได้เห็นเชิงประจักษ์แล้วว่า ประเทศไทยปกครองในระบอบราชาธิปไตยหรือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ตราบจนถึงปัจจุบัน เก้าสิบสอง ปีไม่เคยปกครองในระบอบประชาธิปไตยเลยแต่มีกลุ่มกบฏตั้งแต่อดีตตราบจนถึงปัจจุบัน พยายามเรียกร้องให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตย โดยเฉพาะกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์และปัจจุบัน ตัวแปรต้น หรือผู้เรียกร้อง ประกาศตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย พรรคการเมืองแรก ถูกศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่า ล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขและเซาะกร่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ จับตามองให้ดีนะครับ ใครที่เป็นพรรคการเมืองใคร ที่ประกาศตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย พรรคการเมืองเหล่านั้นนักการเมืองเหล่านั้นเป็นกบฏในราชอาณาจักรร่วมกันนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญพระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
Kick.